เขาหล่อจังเลยอะ ยูมิโอ้ได้เรียนกับเบสตี้คลาสเดียวกันรักไปเลย ฮะนางก็ชอบแซมหรอ โอ้โทษทียูมิ อุบัติเหตุอีวี่ไฮ bestie ตลอดไป bestie ตลอดไปจ้า อ้าว หล่อนขาดแค่เสื้อยืดที่สกรีนหน้าผู้ชาย ว้าวเจ๋งไปเลยอะ
ระวังตัวด้วย แล้วเจอกัน
ยูมิ ยูมิ หน่อยทนไม่ไหวแล้วนะ ซาบรีน่า
ฮะ
อีวี่เหรออยากได้คำแนะนำเพื่อไม่ให้คนอื่นมองตัวเองเป็นขอทานสินะ ไม่แต่ฉันมีเรื่องต้องบอกเธอชอบเมาส์ใช่ไหมล่ะ ดูสิมีละครหลังข่าวอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ โอ้ยอย่าบอกนะว่าเธอทำเองกับมือน่ะ โอ้ฉันนี่ซุ่มซ่ามจังเลยเนาะ แบบนี้ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วสิ หรือบางทีอาจจะ ไม่แซมอย่าไปนะ เข้ามาแล้วไงในที่สุดหัวใจที่แตกสลายได้รับการเยียวยา โอ้ไม่นะเจ้าชายทิ้งเจ้าหญิงไปแล้ว
ไม่ต้องคิดมากนะ
หยุดเล่นละครน้ำเน่าสักทีไปกันเถอะ
ผมมีแผนอะ เท่านี้เธอก็มีรูปของจริง
ไงแซม ฉันเพิ่งอบคัพเค้กมาและฉันก็คิดว่าควรจะมอบให้กับหนุ่มที่เลิศสุดในโรงเรียน
อืม ขอบใจนะอีวี่
โอ้ยมีอะไรเปื้อนน่ะ ให้ฉันช่วยนะ
เออ ขอบใจผมเช็ดได้ ต้องไปแล้วล่ะ
แกอีกแล้วเหรอ มีอะไรอีกล่ะ ไม่ ฉันอยากให้ช่วยเนี่ย
เธอเขียนรายงานหรือยัง
อืม นั่งเขียนทั้งคืนเลย
อืม
แซม ดูสิ ฉันเพิ่งลง ติ๊กต็อก ไป ไหนต้องดูนี่
Wow.
โอ้ยูมิ รู้หรือเปล่าเขาเพิ่งยกเลิกสอบวันนี้ไปนะ บ้าไปแล้วเหรอ มันจบแล้วอีนกสองหัว ฉันไปทำอะไรให้เธอฮะ
พวกเธอหยุดนะ
ยูมิอีวี่พอได้แล้ว ออกไปจากห้องเรียนเดี๋ยวนี้
เธอกับอีวี่เป็นอะไรไปน่ะ
Ew.
ขอเข้าไปก่อนนะ
เดี๋ยวอย่าเข้าไป
วางแผนอะไรอีกล่ะ
เชื่อฉันสิไปกัน โอ้รออะไรหรือเปล่า
Huh?
ยิ้มหวานนะ ทำไมใจร้ายแบบนี้
แต่นี่เป็นแผนของเธอนะทำไมต้องลดตัวไปทำแบบนั้น ไม่นะ
อะไรอีกอะ
Get some sleep. You need it more than me. Try to count in sheep. It always works with me.
อย่าขี้แพ้ แต่ เขาคอยช่วยฉันตลอดเลย อยู่เคียงข้างฉัน ทำให้ฉันยิ้มได้ในช่วงเวลาแย่ๆ ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย ลงมาหน่อยสิได้โปรดฉันอยู่ข้างล่างอะ ต้องการอะไรอะ ฉันแค่อยากจะขอโทษอะ คือฉันอิจฉาเธอกับแซม พอได้เห็นเขามองเธอ ฉันก็อยากให้มีคนมองฉันแบบนั้นบ้าง ฉันเลยอยากแย่งแซมมาจากเธอ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่คู่ควรจะเป็นเพื่อนเธอเลย ฉันขอโทษด้วย ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้สึกแบบนั้นน่ะ bestie ตลอดไปนะ bestie ตลอดไปจ้ะ ไงแซม
อายูมิอารมณ์ดีจังเลยนะวันนี้นะ
ใช่อะไรอะไรก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางน่ะ
อีวี่
ไม่เป็นไรแซมเราเพิ่งเปิดใจแล้วก็กลับมาเป็นเพื่อนซี้กันอีกครั้งหนึ่ง ฉันดีใจที่เพื่อนรักมีแฟนนิสัยดีนะ ไงชอบวิดีโอตัวใหม่ของเราไหมอย่าลืมกด subscribe และไลค์นะ คิดว่าใครเหมาะกับแซมกว่ากันฉัน หรืออีวี่ คอมเมนต์บอกพวกเราทีนะ แล้วก็อย่าลืมดูตอนอื่นๆของพวกเราด้วยล่ะ